เออลองลองลอง
ลงน้ำอีกเหรอ ลงน้ำอีก
ดีแลนตกนะดีแลนน่ะ ดีแลนน่ะตกนะดีแลนน่ะ
Mommy, you have to come look at this Halloween. Halloween.
เย็นสบาย
Mommy, come and look at
เจมี่
สบาย
เย็นนะคะ
เราออกกำลังกายต่อแล้วนะ
ลอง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 
ลงเหรอ
ลองลอง
อ่ะ สนุกยัง มามี่บอกให้มามี่ลงช่วย ให้นางออกกำลังกายก่อนนะ
อ๋อไม่ยอมไม่ยอม
โอเค
เออ
Rain, rain, go
เดี๋ยวออกกำลังกายก่อนนะ
away. Come again
เดี๋ยวออกเสร็จก่อน นะ
another day. Little children want to play.
Yeah, play with Dylan first. Play with Demi first.
ดีแลน
เล่นกับ Dylan ก่อน โอเค โอเค โอเค
เอา ระวัง
โอเค
Raining.
เอาอีกเหรอโอ้โห
โอ้โห กระโดดลงเลย
โดดลงมาเลย บ๊ายบาย